สวัสดีผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวนเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ใหญ่แอกจะพามาดูการทำให้ยอดชะอมออกยอดสวยๆแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม มันแตกยอดออกมา กิ่งนี้ออกมา เนี่ยตรงนี้ กิ่งที่1กิ่งที่2กิ่งที่3กิ่งที่4เลยนะคะ มี4ยอดนะคะ ลักษณะการปลูกนะคะ ก็จะมีต้นปลูกที่แบบเอียงบ้างเพื่อที่จะให้ แตกยอดเยอะๆนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเขาจะแตกยอดตั้งแต่นู่นแหละใกล้ๆดิน ตั้งทรงขึ้นมา ถ้าเอาแบบนี้นอนใกล้จะชิดดินนี่นานๆไป แม่ใหญ่บ้านสวนคิดว่า จะขุดดินมากรบเลยทั้งตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะได้นี่ลำต้นนี้ เกิดขึ้นมาแล้วก็ลำต้นนี้ นะเป็นสามลำต้นนะคะ ก็จะถมดินให้เป็นพูนๆที่เห็นตะกร้านี่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเพราะหลายคนดูแล้วดูคลิปอาจจะสงสัยนะคะ อันนี้เป็นการปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่านะคะ เนี่ย แต่วันนี้ทำเรื่องเล่าของผักชะอมให้ดูว่าปลูกแล้วทำยังไงถึงจะแตกยอดนะคะ ก็จะนี่มาดูตัวนี้ นี่ก็ตัดใบออกนะ ตัดใบออกนิดหน่อย แต่จะไม่ตัดทั้งหมดนะ ปลูกใหม่ๆนะคะ จากตัดใบออกพอเขานี่ตัดยอดครั้งที่สอง แล้วนี่ ตัดใบออกนิดนึง แต่ไม่ตัดทั้งหมดเอาไว้ให้เขาปรุงอาหารด้วยนะคะ ให้มีสีเขียวใบสีเขียวปรุงอาหารเนี่ย เขาแตกยอดกำลังแตกยอดใหม่มาหมดแล้วนะคะ แตกตาเนี่ย ยอดโน้นก็เหมือนกันนะคะ นี่ตัวนี้เดี๋ยวยาวอีกจังหน่อยก็จะเด็ดยอดแล้วเอาไว้เด็ดยอดนะคะ นี่ก็เหมือนกันนี่จะแต่งทรงพุ่ม เห็นไหมคะ นี่ อีกไม่นาน ก็จะออกยอด เขายังต้นอ่อนอยู่ก็ไม่สามารถที่จะ ตัดได้มาก นี่อันนี้เราก็ตัดแล้วก็เลี้ยงให้เขาเกิดกำลังเกิดยอดใหม่นะคะ มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะชะอมเราปลูกห่างกันแค่1 เมตร หรือบางต้นก็ใกล้กัน50 เซนเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เน้นการปลูกเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าไว้แต่มันก็ได้ผลพลอยได้นะคะ เราจะได้เก็บยอดชะอมก่อนนะคะ นี่เด็ดยอดไปแล้วนี่ ให้เขาโดนแสงอีกไม่นานก็จะ มียอดใหม่มานะคะ เรามาดูต้นนี้ลักษณะการปลูกนะคะ มันสูงมากก็เลยไล่ๆอันนี้แม่ใหญ่เอ็กปลูกแบบเอียงเหมือนกันแต่ไม่เอียงเท่าต้นสักครู่นี้นะคะ มันก็เกิดยอดมาอันนี้ยอดใหม่กิ่งกระโดงก็เด็ดยอดไปแล้วนะคะ จะไม่รอให้แก่นะคะ จะเด็ดตั้งแต่ยังเล็กเลย รู้สึกว่าเขาจะมีสี่ยอดตั้งตรงแล้วโน่นยอดนึงโน่นนี่ กิ่งหนึ่งเรียกกิ่งแล้วนะ นี่นะคะ เป็นสี่แล้วในกิ่งเดียวกัน อันที่ปลูกนี้เป็นกิ่งต้นนะคะ กิ่งต้น ปลูกแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ อย่างต้นนี้แตกยอดอย่างมากเลยนะคะ เนี่ย เขาก็มีศัตรูอยู่นะ ศัตรูของเขาถ้าเพี้ยได้ขึ้นมาแล้วก็หนอนที่เป็นบุ้งคืบนะที่มันกระดึบกระดึบนะ ก็เป็นเหมือนกัน แล้วมาดูอีกต้นหนึ่งนี่ไง ต้นนี้ ศัตรูเขาก็มีนะคะเนี่ย มาดูทำไมถึงเรียกว่ามีศัตรูนี่ไงคะใบเขาจะหายไปเลย โดนกัดกินไปแล้วนะคะ เนี่ยศัตรูเมื่อเช้ามาเดินดูรู้สึกว่าจะมีหอยขึ้นมาด้วยนะหอยทากแล้วหอยทาก แล้วก็จะเป็น ตัวหนอนที่เป็นตัวมันเดินไปแล้วเป็นเขาเรียกอะไรนะตัวนิ่มๆเป็นมันคีบหดเข้าหากัน ที่บ้านเรียกบุ้งคีบ มาดูอีกต้นนี้ต้นหนึ่งนะ นี่ที่มาวันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังคนที่อยากจะปลูกชะอม ให้แตกยอดเร็ว นี่ เห็นไหม อันนี้ปลูกแบบตั้งตรงเลยเอียงนิดหนึ่งนะคะมียอดใหม่มานี่แรกๆนี่ แล้วก็ยอดมีสองกิ่งใหญ่ที่มา นี่ก็ไปเด็ดยอดตรงนั้นเห็นไหมคะ นี่ตรงนี้เด็ดยอดไปแล้วเขาก็เกิดยอดใหม่มาในกิ่งนี้สองยอดเลยนะ แล้วก็มาดูนี่เกิดกิ่งใหม่มาอีกก็มาเด็ดยอดมันแบบนี้มันจะทำให้แตกทรงพุ่มเร็วนะคะนี่ เห็นไหมยอดมา มีกิ่งแขนงมาเยอะเลยนะคะ นี้ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่าใครที่ปลูกชะอมแล้วอยากให้แตกพุ่มอย่าปล่อยไว้ อย่าคิดว่าเอาไว้ให้โตก่อนโตก่อนนะคะถ้าเราอยากได้พุ่มแบบไหนเราก็แต่งพุ่มแบบนั้นเลยนะคะ นี่ต้นนี้นี่ตั้งใจว่าจะเอาไปเป็นพุ่มเล็กๆเลยนะ จะปลูกเอียงนิดหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ จะปลูกเอียง จะเปิดให้ดูนะคะแล้วเขาก็มียอดมาเพียบเลยนะ เดี๋ยวนะเปิดนี่นี่นี่เห็นไหมคะ จะพยายามให้เป็นทรงพุ่ม อันนี้เด็ดไปแล้วยอดหนึ่งนี่ไงเด็ดยอดเล็กไปแล้วยอดอ่อนๆเด็ดเลยค่ะไม่ต้องกลัว เลี้ยงไปอีกสักพักหนึ่งสักประมาณ1 สัปดาห์ก็จะเกิดยอดใหม่มาแล้วนะคะ ก็ลองไปปลูกลองดูนะคะ นี่ ต้นนี้ก็ยอดมาเพียบเลย เป็นไงคะท่านผู้ชมนะคะ รับชมไปแล้วท่านใดที่ชื่นชอบการปลูกชะอมก็ ลองปลูกลองดูนะคะ ท่านสามารถเก็บกินเอาไว้ไปทำอาหารประกอบอาหารที่บ้านเราได้เราไม่สามารถที่จะต้อง อะไรนั้นไม่ต้องไปซื้อเขากินก็ได้นะคะ รอติดตามกันชมคลิปใหม่ต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ